ดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับ หงมู่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาเยี่ยมดรเจษฎา แล้วก็วันนี้โชคดีมากเลยนะครับ ก็คืออ่าเรามีหุ้นส่วนจากประเทศจีนนะครับ ก็คือมิสเตอร์เยนนะครับ มิสเตอร์เยน
สวัสดีครับ
แล้วก็อันนี้คือเถ้าแก่หวังนะครับ เถ้าแก่หวังผมต้องแนะนำก่อนนะครับแนะนำก่อนว่าเถ้าแก่หวัง
我老板你好。
เถ้าแก่หวังนี่คืออ่าเป็นต้นตำรับมาจากเกาะไหหลำโดยตรงเลยนะฮะ บินจากเมืองไหโคเกาะไหหลำก็บินมาสุวรรณภูมิแล้วก็มามาที่นี่เลยนะครับ เถ้าแก่หวังเนี่ยเป็นรุ่นที่สามนะครับ เห็นหน้าหนุ่มๆนะฮะ แกเป็นรุ่นที่สามของคนที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับ สายพันธุ์ที่เข้าแก่นเร็ว แปดถึงสิบ ปีขุดขายได้ แล้วก็ ลายไม้สวยที่สุดในตลาดจีนนะครับ ตลาดเมืองจีน ซึ่งผมเริ่มจากการที่รู้จักเถ้าแก่หวังก็คือผมเริ่มจากการที่เราไปสำรวจตลาดที่ประเทศจีนสำรวจว่าไม้ที่มันแพงที่สุดในประเทศจีนเนี่ยไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยต้นตำรับจริงๆแล้วสวนจริงๆสวนที่ใหญ่ที่สุดอยู่ที่ไหน แล้วก็คุณภาพดีที่สุดคือของใครนะครับ ก็พอพอดีก็ไปรู้จากตลาด อันนี้คือเถ้าแก่หวังคนที่เป็นเจ้าของสายพันธุ์นั้นสวนนั้นนะครับ แล้วท่านมีแปลงเพาะอยู่ประมาณสิบที่นะครับ ในเกาะไหหลำก็คือเยอะที่สุดในเกาะไหหลำใหญ่ที่สุดนะครับ คนที่เพาะกล้าไม้ฮวงหัวลี่เยอะที่สุดใหญ่ที่สุดก็คือเถ้าแก่หวังนะครับ ซึ่งสายพันธุ์นี้ บริษัทหงมู่ไทยแลนด์ได้นำเข้ามาบริษัทร้านกล้าเอสเซทซึ่งผมทำร่วมกับดรเจษฎานะครับ ได้นำสายพันธุ์นี้เข้ามาแท้ๆนะครับ อย่างที่เราเห็นตรงเนี้ยก็คือว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดนะครับ เข้าแก่นเร็วที่สุด แปดถึงสิบ ปีขุดขายได้ ขุดขายได้จริง แล้วลายไม้สวยที่สุด สวยทุกต้นนะครับ สวยทุกต้นกล้ารับประกันว่าสวยทุกต้น วันนี้ก็ โชคดีนะครับ มาเจออ่าคุณพี่เป็นลูกค้านะครับ ท่านลูกค้าจากร้อยเอ็ด ซึ่งเคยซื้อต้นไม้ของต้นกล้าจากจากของเราไปนะครับ แล้วก็ปรากฏว่ามันมันโตเร็วใช่ไหมฮะโตเร็ว เดี๋ยวผมสัมภาษณ์แล้วอีกท่านหนึ่งมาจากเชียงใหม่ใช่ไหมฮะเชียงใหม่จะซื้อไปปลูก
ที่ร้อยเอ็ด
อ๋อ อันนี้เคยปลูกหรือยังฮะ
ยังเลย
ยังสนใจแล้วรู้จักไม้ฮวงหัวลี่จากจากที่ไหนครับ
ยูทูบเลย
จากจาก YouTube ใช่ไหมฮะ ศึกษาจาก YouTube ล้วนๆ อันนี้ก่อนผมขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ ขอถามนิดนึงว่า ทำไมทำไมถึงปลูกไม้ฮวงหัวลี่ครับ
ผมว่าโดยส่วนตัวมันมันทน ทนต่อสภาพอากาศบ้านเราได้ดีครับ แล้วก็โตเร็วยอมรับว่าโตเร็วนะครับ ถ้าพื้นที่ ตรงที่อุดมสมบูรณ์นี่รับรองว่าไม่ถึง น่าจะไม่ถึงแปดปีได้ขุดได้ก่อนนะครับ
ก็ตอนนี้ปลูกมากี่เดือนแล้วครับ
ช่วงที่เอามาแรกๆนะครับเอ่อลงปลูกวันที่สิบเอ็ดสิงหา
สิบเอ็ด สิงหา
ครับ
他说是，呃，他试下这个这个苗也可以长得大，他这第二次过来拿这个苗。
哦，这样是吧？
嗯，对。
它这苗呢，种它从小苗这种苗的话，就是这种高度的话种的话是最好的，
เอ่อแกบอกว่าเถ้าแก่บอกว่าประมาณแบบประมาณ
五六十，四十到六十。
สูงแบบนี้เอาไปปลูกมันจะเอ่อดีมาก อย่าให้มันสูงเกินไปแล้วอย่าให้มันเล็กเกินไปเอ่อประมาณแบบเนี้ยโอเอ่อโอเคแล้วแหละ
เดี๋ยวคราวนี้คราวนี้ผมถามต่อนะครับว่าจากที่ปลูกมาเนี่ยมันทนแล้งใช่ไหมครับ
ทนแล้งทนแมลง
ตอนนี้สูงกี่เมตรแล้วครับ
ตอนนี้ประมาณเมตรหนึ่งครับ
สูงประมาณเมตรหนึ่งแต่คือทนแล้งมาก
ทนแล้งคือว่าตรงพื้นที่ผมปลูกอ่ะมันไม่อุดมสมบูรณ์มันแล้ง
เจ็ด หยิบตังค์ในกระเป๋า
อ๋ออำเภอ
มาก
ด้วย
อะไรครับ
อำเภอศรีสมเด็จครับ
อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด
อยู่ในโทรศัพท์เห็นไหม
ร้อยเอ็ดครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็คือปลูกไปแล้วกี่ต้นครับ
เงิน
ที่สั่งมาลองก็คือสิบต้นครับ
สั่งมาลองสิบต้น แล้วคราวนี้วันนี้มาซื้ออีกไปปลูกอีก
ครับมาซื้ออีก
ก็มีความคิดเห็นว่าไงว่า <coughs> มันเป็นไปได้ไหมที่ว่าแปดถึงสิบปีขุดขายได้ แล้วมันเป็นไปได้ไหมว่า อ่าไม้ตัวนี้มันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
เป็นไปได้ครับ ผมว่าเป็นไปได้อย่างมากเลย อย่างน้อยถ้าไม่ได้อย่างทุกวันนี้ อนาคต ถ้าได้ต้นละห้าหมื่นก็ยังดีครับ
ถ้าถ้าได้ราคาต้นละห้าหมื่นก็โอเคแล้วใช่ไหมฮะโอเคแล้วถ้าสามสิบต้นก็เป็นเงินเยอะเยอะเหมือนกันนะครับสามสิบต้นก็ก็เยอะ
ครับ
คราวนี้อ่าผมผมอยากถามนะครับพี่อุ่นผมอยากถามเถ้าแก่เถ้าแก่หวังครับว่า มั่นใจรับประกันได้ไหมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ดีที่สุดในเกาะไหหลำ
呃，王老板，这个我们品种从海南那边过来的话，你介绍一下，这个我们保证是有格有心，
嗯，
还有这个种呃品种的话，也相当相当全世界都没有了，是吧？你介绍那个
品种是吧？这个这个品
是啊，呃，这个黄花梨那个品种，
啊
不管那个从那个种子从海南那边过来，
哦
呃，他泰国老板需要你讲一下那个我们品种，
哦，
呃，保证是百分之百是。
这个我这这这几天上来的目的就只要只只要上来三天，上来的话就来这里跟他们考察一下这个海南黄花梨。这个的品种的话，它这个是来源的种源的话就是海南，正宗海南黄花梨。海南黄花梨的它的特点的叶子的话是小，叶是要是越南那边的话，它就是大、长、粗。它的它的苗跟我们海南的苗是不同的，
แกบอกว่า
嗯。
สายพันธุ์เกาะไหหลำอะจะไม่เหมือนใครในทั่วในโลกนี้จะไม่ไม่ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครในโลกนี้
ไม่ไม่ว่าจะเอาที่ไหนมาเปรียบเทียบก็ไม่เหมือนกัน
ครับ ก็ได้ยินว่ามันมีแถวกวางซีแถวที่อื่นมา
คือ อันนั้นเอ่อเขากระเอ่อกระจายพันธุ์ไปเองกระจายพันธุ์นี่ก็คือว่าไม่
แล้วยังไม่นิ่ง
ยังไม่นิ่งหรือว่าไม่ใช่ต้นตำรับของ เอ่อมาจากเมืองไหหลำโดยตรง
ครับ
ก็คือเขากระจายพันธุ์ไปเรื่อยๆเมล็ดที่มาจากเกก็คือว่าเกรับรองสายพันธุ์ตรงนี้
ครับ
หนึ่งก็คือว่าเอ่อรับรองสายพันธุ์ของต้นตำรับของเอ่อเกาะไหหลำ
ครับ
ร้อยละร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็เพราะว่าอย่างนี้นะครับ ผมอธิบายนิดนึงนะครับ คือเวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ เราจะปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราต้องดูจากตลาดดูจากคนที่เขาทำสำเร็จมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้มันมีตลาดใน <coughs> ในเมืองไหโคเกาะไหหลำเนี่ยมันมีตลาดไม้ฮวงหัวลี่ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน คน พ่อค้าจากต่างมณฑลทุกมณฑลนะครับ จะมาซื้อไม้ที่ที่เกาะไหหลำแห่งนี้ แล้วในตลาดนั้นคนที่ครองตลาดอยู่ตรงนั้นน่ะ คนที่ปลูกสายพันธุ์ที่ดีที่สุด ลายไม้สวยที่สุดก็คือมาจากสวนเถ้าแก่หวัง ซึ่งเป็นต้นตำรับจริงๆ คราวนี้มันมีที่เมืองกวางซีนะครับ มันมีที่เมืองกวางซี มันมีที่ กวางตุ้งก็มีนะครับ ยุนนานก็มี ซึ่งมันเป็นฮวงหัวลี่เหมือนกัน แต่ว่าลายไม้นะครับ ลายไม้มันไม่ชัดนะครับ ราคามันก็จะต่ำลงมา ซึ่งทั้งของเวียดนามก็เหมือนกัน เวียดนามก็ไม่ได้ดีทั้งหมดนะครับ เวียดนามก็จะมีบางสายพันธุ์ที่ที่ลายไม้สวย ซึ่งพะยูงเวียดนามเดี๋ยวเราจะคุยกันอีกต่อไปก็คือมีมีกูรูนะครับ ผมก็มีหุ้นส่วนคนเวียดนามอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราไปคุยกัน เฉพาะ เฉพาะฮวงหัวลี่ที่มาจากเกาะไหหลำเนี่ยก็คือคนนี้เป็นต้นตำรับแล้ว แล้วทำไมผมจะต้องมีหุ้นส่วนจากเกาะไหหลำโดยตรง เพราะอะไรครับ มันไม่ใช่เรื่องของไม้อย่างเดียว มันเป็นเรื่องของตลาดนะครับสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของตลาด ถ้าคุณปลูกแล้วคุณไม่รู้ตลาด คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสายพันธุ์ที่ปลูกมันจะเข้าแก่นไหม ลายไม้มันจะสวยไหม ไอ้ตัวนั้นคุณเสียเวลาไปสิบปีนะครับ เสียเวลาไปสิบปี พอตัดขายมาปุ๊บได้ต้นละ สามพัน สี่พัน บาทมันไม่คุ้ม แต่ถ้าคุณเริ่มจากอันนี้คือต้นตำรับเขาจริงๆ เขารู้เลยว่าถ้าสายพันธุ์นี้ลายไม้สวยแล้วเข้าแก่นทุกต้นนะครับ มันจะไม่เสี่ยง เราจะไม่เสี่ยง ในเรื่องของการตลาดผมอยากให้มั่นใจนะครับ เพราะว่าบริษัทหงมู่ไทยแลนด์แล้วก็บริษัทร้านก้าแอสเซทเราไม่ได้ทำเฉพาะคนไทย เราไม่ได้ทำเอง คิดเองทำเอง แบบคนที่ไม่มีประสบการณ์ไม่ใช่ ผมทดลองปลูกในเมืองไทยมา ห้า ปีจนมีแก่นนะครับ ซึ่งเราพิสูจน์แล้วว่าที่จังหวัดน่านปลูกแล้วมันมีแก่น ห้า ปีนี่แก่นมันใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งนิ้ว หนึ่ง หนึ่งนิ้วกว่าๆนะครับ อ่า คือแก่นเฉพาะแก่นไม้ คราวนี้พอเรามั่นใจว่ามันมีแก่นเนี่ย ก็ไปนำสายพันธุ์มาจากสวนที่ดีที่สุดของเกาะไหหลำ เพื่อที่จะเราจะไม่ต้องพลาด ตลาดรับซื้อแน่นอน แล้วก็ซื้อในราคาที่แพงกิโลละ อ่า ราคาณตอนนี้เลยนะครับ กิโลละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถ้าสมมุติในเมืองไทยโลละ สองพันห้าร้อย ผมก็ดีใจแล้วนะครับ โลละ สองพันห้าร้อย ซึ่งเขาช่างขาย ช่างขายไม้ไม้ดิบๆนะครับ มันจะหนัก น้ำหนักเยอะมาก มันทำเงินให้เกษตรกรไทยนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องปลูกเป็นพืช เป็นพืชเชิงเดี่ยว พืชหลักเลยก็ได้ เราปลูกเป็นพืชแซมก็ได้นะครับ ถ้าที่สวนเราปลูกอย่างอื่นอยู่แล้ว เราอาจจะปลูกตัวนี้เป็นรั้วนะครับ ปลูกแซมเข้าไปเพื่อเสริมรายได้ในอีก แปดถึงสิบ ปีข้างหน้า อ่าผมผมอยากถามนิดนึงครับเรื่องตลาดเนี่ย
ครับ
เรื่องตลาดเนี่ยตอนนี้ตลาดดีขนาดไหนครับในเกาะไหหลำสำหรับพืชตัวนี้
ก็คือตลาดอ่า中国花梨城อยู่ที่เกาะ อ่าไหหลำก็คือเมืองไคโขนะครับ
ครับ
ตลาดเอ่อไม้ตัวนี้ก็คือว่าไม้สายพันธุ์ของ อ่าเมืองไหไหหนานจริงๆอ่ะ อ่า จะไม่อยู่ที่ตลาดตรงนี้นะครับ
ครับ
จะอยู่ที่ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้เมืองที่ร่ำรวยเมืองที่
แต่เขาเอามาจากที่นี่
เอ่อ เขามาจากที่นี่แล้วก็ มีน้อยมากตลาดที่中国花梨城ก็คือว่าตลาดไม้พยุงทั่วโลกนี่ในประเทศจีนนะครับ มีที่เดียวที่ไคโขที่เราเคยไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ที่เราไปดูกัน
ก็คือว่า มันจะมาจากเวียดนามก็มีมันจะมากวางตุ้งกวางซีก็มี อ่าไม้สายพันธุ์เอ่อ เอ่อไหเอ่อเกาะไหหลำจริงๆก็คือว่า เอ่อที่เขารับซื้อปัจจุบันตอนนี้ก็คือว่ากิโลหนึ่ง大概现在正正宗海南黄黄花梨大概呃一公斤多少，王老板？
一公斤，你看它的是什么料？
呃，
它的料的话，它是种有旱地的，
就有旱地跟那水地，
跟水呃水地、
对，
沙地、
嗯，
海边地都不同的。它的格的话，它要是说它的格好的话，要是老格的情况下，这两三千块钱一四间还是有的啊。
อ๋อ เพราะว่าถ้ามันต้องดูว่าแก่นของไม้พยุงเนี่ย ดูจากสถานที่หนึ่งก็คือมันมีที่แล้งกับ มีที่ร่มกับมีที่มันชุ่มชื้นมันมีน้ำเขาจะดูเลยว่าแก่นเอ่อสายพันธุ์ไหนนะครับ
ครับ ดีมาก ครับ
อ่าปัจจุบันตอนเนี้ยนะครับอ่าที่เขาขายอยู่ปัจจุบันตอนนี้ก็คือว่า อ่ากิโลนะประมาณสักแปดพัน เจ็ดถึงแปดพันหยวนต่อกิโล
แปดพันหยวน
两三千块钱人民币哦，你要跟他说。
เอ่อเขาคิดเป็นช่างช่างละประมาณสัก สามถึงสี่พันถ้าอ่าอันนี้ช่างหนึ่งก็คือว่าครึ่งโลครับ
ครึ่งกิโลครึ่งกิโลครับผม
ถ้ากิโลนึงก็ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดพันหยวน
คราวนี้อยากอยากถามอยากสอบถามพ่อแก่หวังตรงๆเลยว่าถามคนไหหลำเลย ถามคนที่กูรูไอ้เรื่องเนี้ยเรื่องฮวงหัวลี่นี่จากเกาะไหหลำโดยตรงเนี่ย อยากถามว่าแนวโน้มของการตลาดไม้ฮวงหัวลี่มันจะเต็มไหมมันจะล้นไหมหรือมันมีโอกาสที่จะคนไทยปลูกกันเยอะๆแล้วมันจะล้นตลาดไหม แล้วราคามันจะตกลงมาเยอะไหม
啊，他这个泰国老板啊，想问我们，呃，想问我们这个情况，因为泰国、东南亚都种那个黄花梨很多了，也然后运过去我们中国那边以后，这个价钱会不会低低下来呢？
价钱的东西呢，主要看你的质量，
哦，
木材的质量，但是也看你市场的需求。这东西市场的东西定的东西，谁也说不了，是吧？
对，
哎，它这样的话，你价格的东西的话，这是市场一年一年不同，
嗯，
哎，有的会走高，有的会走低，是吧？东南亚的东西，它目求在目前它这个黄花梨的需求量在中国是远远不够的。
对
它可以要来做什么？它可以要来做家具，它根的话呢，可以做来要根雕、
对。
工艺品，这些都都都可以的。它这个需求量还是非常大的。
ก็คือตอนเนี้ยตลาดจีนต้องการไม้เอ่อ ทั่วในทั่วโลกก็คือคนจีนเนี่ยใช้ไม้เยอะที่สุด
ครับใช่
ที่ไม้ไม้สายพันธุ์เราไม้พยุงเกาะไหหลำก็คือตอนนี้ยัง ยังไม่พอต้องการในตลาดของจีน ไม่ว่าจะบุกประเทศไหนก็ก็แล้วแต่ ยิ่งอยู่ยิ่งน้อยลงไม่ใช่ว่ายิ่งอยู่ยิ่งเยอะ
ครับมันใช้เวลานานนะครับการปลูกไม้
ตอนนี้นะครับมันใช้เวลานานครับ
มันไม่ใช่ว่าปีสองปีสามปีจะขายได้
ครับครับ
มีเวลาเป็นสิบปีกว่ากว่าจะได้ขั้นต่ำ
ผมคิดดูแล้วตลาดไม้จีนนะครับปัจจุบันก็คือไม่เพียงพอใน ต้องการความ ของคนจีนแล้วเพราะว่าเขาไปทำพวกเฟอร์นิเจอร์ ไม้พวกนี้ยังยังไม่ทำออกมานะครับเพราะว่ามันมีราคาแพงนอกจากว่าคน
ครับ ถือว่าเป็นตัวที่แพงที่สุดในตลาดไหมไม้ตัวนี้แพงที่สุดในตลาดจีนไหม
แพงแพงที่ อันนี้แพงที่สุดในตลาดจีนแล้วครับไม้สายพันธุ์นี้นะครับ
สายพันธุ์นี้
ครับ
แล้วมีความต้องการสูงที่สุดด้วย
มีต้องมีความต้องการสูงที่สุดปัจจุบันเขาไปทำพวกกำไลข้อมืออะไรต่างๆแต่ทำเฟอร์นิเจอร์ยังมีน้อยเพราะว่า
ครับเพราะไม้ไม่พอ
ตอนนี้ยัง ไม้ยังไม่พอครับ
ไม้ไม่พอ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับนี่เราฟังจากกูรูนะครับกูรูไม้ฮวงหัวลี่ในในประเทศจีนไม่ใช่ประเทศจีนนะครับในเกาะไหหลำโดยตรงซึ่งเป็นต้นตำรับของเขาจริงๆนะครับซึ่งถ้าเราเวลาเราจะปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะส่งไปขายตลาดนั้นเราต้องไปศึกษาที่ตลาดก่อน นะครับในเมื่อเราศึกษาจากตลาดคนนี้คือตลาดจริงแล้วคนนี้ก็นะครับก็เซ็น เอ็ม โอ ยู กับผมเรียบร้อยนะครับก็คือว่าเราจะดูแลช่วยกันกับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ในเรื่องของการตลาดไม่ใช่การปลูกอย่างเดียวนะครับแล้วสายพันธุ์ที่แกแนะนำให้เอามาเนี่ยผมก็สั่งสายพันธุ์เนี่ยจากสวนสวนของเถ้าแก่หวังเพราะมันเป็นไม้ที่ดีที่สุดซึ่งเขารับรองในเรื่องของการตลาดว่าสายพันธุ์นี้แหละที่มันจะขายได้นะครับแล้วก็อยากอยากฝากนิดนึงว่า ผมถามว่าอย่างนี้ครับถ้าสมมุติว่าตอนนี้มันมีไอ้หลายเจ้ามากเลยที่ที่ไปสั่งมาจาก eBay Alibaba เนี่ยเขาไปเอาเมล็ดมาจากไหนแล้วมันเข้าแก่นจริงไหม มันมีความเสี่ยงกับเกษตรกรที่ไปปลูกหรือเปล่า
เอ่อก็คืออ่าตามที่ผมได้ศึกษาข้อมูลจาก ในประเทศจีนนะครับก็คือว่า ไม้ ของของของฮวาหลี่ก็คือไม้พยุงจีนนะครับมีสี่มณฑลเท่านั้นเอง
ครับ
ก็คือต้นตำรับก็คือมีเกาะไหหลำแล้วก็รองมาก็คือกวางซี
ครับ
รองมาก็คือกวางตงที่สามแล้วก็
云南。
มณฑลยูนานก็คือ
ครับอยู่ไหน
อันดับที่สี่เพราะว่าสายพันธุ์นี้ก็คือว่าต้นตำรับจีนก็คือมาจากเกาะไหหลำนั่นแหละแต่ว่ามันเขาจะกระจายพันธุ์ไปเรื่อยๆแล้ว
ก็คือ แล้วคราวนี้มันมีความเสี่ยงไหมที่สมมุติว่าเอามาจากที่อื่นซึ่งไม่ใช่ต้นตำรับ
มัน เอ่อถ้าสมมติว่าเอามาจากที่อื่นเนี่ยผมว่ามันมันต้องดูแก่นนะครับไม้สายพันธุ์เนี่ยเราปลูกสิบปีหรือว่ายี่สิบปี
ถ้าลายไม่สวยก็คือ
ขึ้นไปเนี่ย ถ้าลายไม่สวยก็
ขายไม่ได้ราคา
ก็เหมือนกับไม้ยางทั่วไปแหละเราตัดขายมัน
เหมือนไม้ยางพาราทั่วไปซึ่งไม่มีไม่มีค่าไม่มีราคา
ครับ ไม่ไม่มีค่าครับ
คราวนี้
อันนี้ไม้พันธุ์นี้ต้องเอ่อเราขายเฉพาะแก่นมัน
ครับ
ถ้าคุณเอาไปปลูกสิบปีหรือว่าสิบห้าปียี่สิบปีไม่ไม่มีแก่นหรือว่าลายไม่สวยคุณเอา
ไม่มีแก่นก็จบ
สายพันธุ์อื่นไปปลูกเนี่ยก็คือเสียเวลาเวลาเวลาไปสิบกว่าปี
แล้วคราวนี้ที่เขาขายใน eBay Alibaba ส่วนใหญ่แล้วก็ ดูแล้วนะครับเขา
ครับ
มีบริษัทเนี่ยตั้งอยู่แถวกวางซีกวางตุ้งนะครับ เยอะเลย ไม่ได้มาจากเกาะไหหลำเลย คราวนี้ถ้าเอาเมล็ดจากกวางซีกวางตุ้งมาเนี่ย เราจะมั่นใจได้ไงว่าในประเทศไทยพอปลูกไปแล้วมันจะมีแก่น
ก็คือเอ่อสายพันธุ์เมล็ดเนี่ยเอ่อลูกค้าที่จะซื้อไปต้องดูว่ามันมาจากตรงไหนมีเอ่อความมีใบอนุญาตเกี่ยวกับสายพันธุ์เมล็ดไหมแล้วมีเจ้าของเป็นเอ่อเป็นตนเป็นตัวไหมถ้าคุณไปซื้อรับรับซื้อจาก
ทิป ขอสัญญาขอสัญญาที่คุยกับ
เอ่อรับซื้อจากอาลีบาบาหรือว่าตามเน็ตอะไรต่างๆมาเนี่ยก็คือมันไม่ใช่คุณไปปลูกแต่ว่ามันออกมาเหมือนกันแต่
สัญญาของ เถ้าแก่หวัง
เข้าแขนมันจะลายไม่สวยแล้วก็มันจะ ร้อยละมันจะมีประมาณสักหนึ่งถึงสองต้นเท่านั้นเองต่อต่อร้อยนะครับ
ครับผม
ถ้าไม่มีใบอนุญาตถ้าไม่มีอ่า เจ้าของที่เอ่อมาจากเกาะไหหลำหรือว่าเหมือนกับของเถ้าแก่เขาแกรับประกันร้อยละร้อยเปอร์เซ็นต์เลยของ
ครับ
ของแกที่มาจาก
เข้าแก่นนะฮะ
เอ่อข้าวแกน
ครับ อย่างนี้เดี๋ยวผมถามนิดนึงว่ามันเป็นคำถามที่ ในเมืองไทยนะครับ คนถามมันเยอะมากนะครับ เยอะมาก คำถามยอดฮิตคำถามหนึ่งคือ มันผิดกฎหมายจีนไหมทำไมจีนเขาไม่ปลูกเองทำไมจีนไม่ปลูกเอง นะครับ
ก็คือกฎหมายจีนตอนนี้เอ่อปัจจุบัน นะครับไม้ตัวเนี้ยก็คือมันเป็นไม้เอ่อมงคลแล้วก็ไม้ที่ ฮ่องเต้เอ่อราราชวงศ์ชิงอ่ะที่จะ
ราชวงศ์ชิง
จากเกาะไหหลำนะครับก็คือว่าไม้สายพันธุ์เนี้ยแต่ละมณฑลเขาให้ไปปลูกห้าต้นเท่านั้นเองนะครับ
ครับ ครับ
เมื่อ
แล้ว
ยี่สิบปีที่แล้วอ่ะ
มันมันผิดกฎหมายไหมครับ หมายถึงว่าที่จีนเนี่ยมันเป็นไม้ห่วงห้ามไหม
เอ่อ ก็คือตอนเนี้ยเอ่อในประเทศจีนนะครับเพราะว่ากฎหมายจีนก็คือว่าที่ดินของที่จีนเนี่ยมันเป็น
เป็นของรัฐหมด
เป็นของรัฐหมดแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราจะไปปลูกหรือว่าเราจะไป
ครับ
เอ่อทำอะไรต้องมี
ตัดได้ไหม
เอ่อตอนนี้กฎหมายเพิ่งออกมาได้สองสองปีอ่ะกฎหมายจีนอ่ะก็คือว่าตอนนี้ต้องมี
ต้องไปขึ้นทะเบียนเหมือนกัน
เอ่อต้องไปขึ้นทะเบียนเราจะไปปลูกกี่ต้น
เหมือนกัน แต่ที่ผ่านมาที่ผ่านมานี่คือถ้าตัดคือผิดกฎหมายเลย
ไม่ได้เลยนะครับ
ไม่ได้เลยใช่ไหมฮะกฎหมาย <coughs> กฎหมายรุนแรงมาก
ครับไม่ได้เลยครับ ครับถ้าตัดนี่ก็คือโอ้โหไม่ได้เลยไม้ตัวเนี้ยคือว่า
ติดคุกแน่นอน
ติดคุกครับติดคุก
ก็เนี่ยนะครับ ปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาหลักมันซึ่งมันตรงข้ามกับประเทศไทยนะครับ ปัญหาเดียวกันเลยก็คือว่ามันเป็นไม้ห่วงห้าม ไอ้ฮวงหัวลี่นี่เป็นไม้ห่วงห้ามในประเทศจีนนะครับ ห้ามตัดปลูกได้นะห้ามตัดนะครับ ทุกอย่างที่ทุกที่เป็นของรัฐ ทุกคนเนี่ยในประเทศจีนเนี่ยจะต้องเช่าที่ของรัฐนะครับ มันซึ่งมันตรงข้ามกับประเทศไทยอย่างหนึ่งก็คือว่า แต่พยูงไทยที่จีนเขาปลูกได้ ซึ่งเถ้าแก่หวังก็คุยกับผมเมื่อวานนี้นะครับว่าเขาต้องการเมล็ดสายพันธุ์พยูงไทยไปปลูกที่จีน เพราะอะไรครับ เพราะมันเป็นไม้ต่างถิ่นที่จีน ไม้ต่างประเทศก็คือเขาสามารถปลูกได้ตัดได้ขายได้เลย พยูงไทยนะครับที่ประเทศจีน แต่มันตรงข้ามกับของเรานะครับ ในประเทศไทยก็คือ พยูงไทยมันผิดกฎหมายนู่นนี่นั่นต้องขึ้นทะเบียนต้องเยอะแยะมากมายนะครับ รบกับป่าไม้รบกับตำรวจรบกับหลาย ๆ อย่าง แต่ที่แน่ๆถ้าพยูงไหหลำนะครับ คือพยูงไหหลำฮวงหัวลี่เนี่ย มันสามารถปลูกได้ตัดได้ขายได้นะครับ โดยไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายไทยมันตรงกันข้าม เราก็ต้องใช้ประโยชน์จากจากข้อแตกต่างในเรื่องของกฎหมายนี้ ในเมื่อมันปลูกได้ตัดได้ขายได้นะครับ แล้วมันแพงที่สุดเรื่องอะไรทำไมเราจะไม่ปลูกเกษตรกร แต่เกษตรกรไทยทำไมจะต้องปลูกอ้อยอย่างเดียวทำไมต้องปลูกมันสำปะหลังอย่างเดียว เราปลูกตัวนี้แซมได้ไหมได้นะครับ บางคนทำนาอย่างเดียว เอาตัวนี้ปลูกได้ไหมปลูกได้จบนะครับ อย่างน้อยๆเป็นการเพิ่มรายได้ให้เกษตรกร ให้มีทางเลือกเพิ่มขึ้น แปดถึงสิบ ปีข้างหน้า และเรื่องตลาดนะครับ ผมให้ความมั่นใจเลยนะครับ เรื่องตลาดเพราะว่าเราเราเซ็นสัญญานะครับ เซ็นสัญญากับบริษัทจีนสี่บริษัทก็คือรับซื้อไม้คืน ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเถ้าแก่หวังเนี่ยเป็นคนดูแลที่เกาะไหหลำดูแลเรื่องตลาดด้วยนะครับ จะเป็นอ่าเป็นทางออกของเกษตรกรไทยที่สามารถขายนะครับ เราจะมีการขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายไทยก็คือขึ้นกับสำนักเขาเรียกสำนักคุ้มครองพืชนะครับกรมวิชาการเกษตร เราทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ แล้วแปลงเพาะของผมเนี่ยตอนนี้กำลังดำเนินการเรื่องขึ้นทะเบียนแปลงเพาะ พืชในบัญชีอนุรักษ์บัญชีสองไซเตสนะครับ เราจะพยายามทำให้ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง แล้วสามารถส่งออกได้จริงในทางปฏิบัติ ขอให้มั่นใจนะครับคนที่ปลูก แล้วก็เรื่องของสายพันธุ์นะครับ อันนี้คือสัญญานะครับ หนังสือสัญญาที่ หงมู่นะครับ บริษัทหงมู่ไทยแลนด์ได้ทำสัญญากับ เถ้าแก่หวังนะครับเถ้าแก่หวังในเรื่องของการรับซื้อเมล็ดสายพันธุ์นี้นะครับ มาจากสวนเถ้าแก่หวัง เราเป็นตัวแทนในประเทศไทยเจ้าเดียวเท่านั้นนะครับ ที่มาจากสวนเถ้าแก่หวัง ซึ่งเป็นสวนที่ลายไม้สวยที่สุด ราคาแพงที่สุดในเมืองจีนแล้วไม้ไม้จากสวนแกนี่ทุกต้นแพงทุกต้นนะครับ เพราะลายไม้มันสวยนะครับ เป็นที่ต้องการของตลาด
ตอนนี้ส่งไปทั่วโลกนะเอ่อ
ส่งไปทั่วโลกใช่ไหมฮะ
ครับ ตอนนี้ก็คือว่าสายพันธุ์ของเอ่อเมืองของเกเนี่ยก็คือ ทั่วโลกเขาจะเอ่อนิยมมาก
นิยมมากตัวเนี้ย
ครับ
<coughs> คือเป็นตัวที่ดีที่สุด อันนี้เป็นจีนนะครับ อันนี้มีผลมีผลทางกฎหมายนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่า อันนี้นะครับมันมีผลทางกฎหมายจริงมีตาประทับมีอะไรถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ทุกอย่างก็คือถ้าใครสนใจจริงๆมาดูได้นะครับ ที่ที่หงมู่กาฬสินธุ์นะครับ หรือจะไปที่สำนักงานที่น่านก็ได้นะครับ ผมอยากฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับว่า นี่นะครับคุณพี่ที่ที่จะปลูกใหม่นะครับ ที่จะปลูกใหม่ อยากให้ทุกคนนะครับ อยากให้ดูข้อมูลหาข้อมูลเพิ่มเติมให้เยอะนะครับ ในในเอ่อ YouTube ในอินเทอร์เน็ต search ใน Google นะครับ search ใน Google คำว่าไม้ฮวงหัวลี่นะครับ จะเจอว่าไม้ฮวงหัวลี่มันคืออะไรนะครับ มันคืออะไร มันดียังไง มันแพงยังไง แล้วมันมีตลาดจริงไหมนะครับ ถ้าในเมื่อเราศึกษาทุกอย่างเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ลงมือทำครับ ลงมือทำ เพราะของพวกนี้นะครับ ช้าไม่ได้ ถ้าเราไม่ทำ ถ้าเราช้านะครับ ประเทศลาวก็จะปลูก พม่าก็จะปลูก มาเลก็จะปลูกนะครับ ใครทำก่อนนะครับ อย่างน้อยๆมีความเสี่ยงเรื่องการตลาดน้อย เพราะเราทำก่อนไม่มีคู่แข่งนะครับ ในในเมื่อไม้เราออกสู่ตลาดเนี่ยราคามันยังดีมากนะครับ สิบยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยผมยังมองว่าตลาดจีนคือตลาดหลักที่ที่ใหญ่ที่สุดที่จะรับซื้อไม้ตัวนี้ อ่าอยากอยากให้เถ้าแก่หวังฝากนิดนึงสุดท้ายนะครับว่า อ่าให้ความมั่นใจว่าตัวนี้มันน่าปลูกยังไง ให้คนไทยคิดยังไงกับตัวนี้นะครับ
最后泰泰国老板说，就你要介呃王老板介绍一下那个过来种那个泰国这边以后怎么发展，怎么啊运过去我们中国那边？
哦，这个这个是发展的问题是吧？
对
这个发展的东西呢，它市场的东西，你运过去的话还是按正规渠道是吧？搞贸贸贸易这一块，贸易这块的话，进入我们什么市场呢？进入我们海海南的一个海口的一个古玩市场，红木古玩市场
对，
这一块呢，它那边的销售量还是不错的啊。第一的话，你看你的木木质的质量啊，
呃，因为是他们在泰国这边种以后，呃，怎么发展，怎么销量，他们也是担心的这个事情。
这一块。发展跟销量这一块的话，还是市场决定。啊，主要还是你们泰国的话，也可以，它这个也是有，它也是一个潜力股嘛。
哦，对，
你们泰国的话，在本国的话也可以自自产自销，剩下多多还产品多的话，你可以运往我们中国大陆啊，各个城市啊，各个地方啊，它需求量需要的地方都可以。这个销量的问题还是不用担心，
嗯。
目前不用担心这个问题啊。
哦，给บอกว่าก็คือตอนนี้ประเทศไทยเราปลูกเยอะขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าประเทศไทยกับประเทศจีนเนี่ยมันเอ่อสินค้าทุกอย่างก็คือไม่มีอะไรที่อ่าต้องห้ามเข้าไป
ครับ
มันมีไม้ประเทศจีนก็คือว่าไม้เอ่อทุกสิ่งทุกอย่างเอ่อของต้องห้ามเราไม่มีนะครับ
ครับ
เอ่อนอกจากว่าไม้สายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่ประเทศจีนไม่มีกฎหมายว่าห้ามเข้ามันไม่มีทุกอย่างห้ามเอ่อเข้าได้หมด
ครับ ครับผม
ไม้สายพันธุ์นี้ก็คือตลาดจีนกับตลาดไทย
มีแน่นอนใช่ไหมครับ
อ่า
ตลาดจีนนี่คือชัวร์แน่นอน
ชัวร์แน่นอนครับก็คือร่วมกันทำธุรกิจมา
ครับให้ ครับ
เอ่อหลายหลายปีแล้วนะไม่ว่าเรื่องการเกษตรหรือว่าเรื่องการไม้อะไรต่างๆพวกเนี้ยเอ่อไปทางบกก็มีไปทางทะเลก็มี
ครับ
มันเอ่อเข้าได้ทุกอย่างในประเทศจีนนะครับ
ครับ แสดงว่าให้ความมั่นใจนะครับเถ้าแก่หวังให้ความมั่นใจว่าตลาดนะครับ ตลาดมันมีจริงแล้วมันมีเยอะด้วย
ครับ
อยากให้คนปลูกนี่มั่นใจนะครับ คนที่ศึกษาใหม่ หรือว่าคนที่ปลูกมาแล้วปลูกเพิ่มนะครับ ปลูกเพิ่ม ก็คือว่ามันมันมันเป็นสิ่งที่ที่ดีที่จะส่งเสริมให้อาชีพเรามันมีความมั่นคงนะครับ ซึ่งเราทำก็เราทำร่วมกับคนจีนนะครับ เราทำกับมืออาชีพยังไงมันก็สำเร็จนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากที่กรุณาติดตามนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ เราจะไปถ่ายทำกันที่แปลงเพาะนะครับ ซึ่งเถ้าแก่หวังได้รับปากแล้วว่าจะสอนวิธีการปลูกนะครับ การปลูกการดูแลรักษาอย่างอย่างมืออาชีพ อย่างคนที่ทำมานานเป็นสิบสิบปีนะครับงั้นก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ
ท่านสามารถติดตามข่าวสารข้อมูลเชิงลึกของไม้ฮวงหัวลี่ได้ตามช่องทางดังนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการรับข้อมูลข่าวสารของทางเรานะคะ